อันนี้มันไม่ใช่สททมันไม่ใช่ทางด่วนนะอันเนี้ย ไปดูปีติ <coughs> ปีติสหคะ เตหิ
ธัมเมหิ
ธัมเมหิ องค์ธรรมคือ
ปีติสหคตจิต
ปิติสห
ปีติสหคต
จิต
51เจสิก
46
46เว้น
ปีติ
เว้นปีติ อ้าวใครเป็นตัวประกอบ
ปีติ
ปีติ
ใครเป็นตัวประกอบคะ
ปีติเจตสิก
ปีติเจได้ไหม
ได้
ได้ ปรมา ปรมาสะสัม
สัมปยุต
สัมปยุตเตหิ
ธัมเม
ธัมเมหิ ปรมาสะสัมองค์ธรรมคือ ทิ 34เจสิก21เว้น20หรือ21 20เว้น
ทิฏฐิ
ประกอบกับ
ทิฏฐิทิฏฐิเจ
ทิฏฐิเจ ได้ไหม ได้ <coughs> สวิตกะ
แม่คะทำไมในดอกบัวแม่เขียนว่าปรามาเสหิธัมเมหิแล้วก็เป็นทิฏฐิเจอย่างเดียวเลย
นี่อันนั้นมันคนละตัวเดี๋ยวก่อน
คนละตัว
สวิตะ
ไอ้นั้นปรมาสะ
สวิตะเกหิธัมเมหิ อันนั้นมันปรมาสะตัวเดียว องค์ธรรมคือสวิตกะ
ปรมาสะสัมปยุต
สวิตกะจิต55เจ51เว้นวิตก ถ้าพวกวิจารณ์ก็เหมือนกันไหม เหมือนหรือไม่เหมือน เหมือนกัน ไม่เหมือนแถมให้ สวิจาเรหิ ธัมเมหิ องค์ธรรมคือ
วิจารจิต
สวิจาระจิตเท่าไหร่คะ
16
66เจ
51
เว้น
วิจาร
วิจาร ประกอบกับ
วิจารเจ
ถ้าเราไม่รู้องค์ธรรมแล้วก็ตัวเองนี้แหละมาประกอบวิตกเจ ได้ไหม
ได้
อันนี้วิจารก็เป็นวิจารเจโอ้ยรู้เก่งองค์ธรรม
เราไม่รู้ข้างหน้าเราเขียนข้างหลัง
อยู่ตรงนี้ได้ เพราะเขาไม่ได้อยากรู้นี่ว่าองค์ธรรมคืออะไร ใช่ป่ะ เก่งมากองค์ธรรม ปรมาสะสัม ปรมาสะสัมโอ้ออก2 ปีซ้อนเลย อ่ะหมดแล้วไทยนะ ไปดู สุขะ สุขะสหคเตหิ
สห คไตหิธัมเมหิ
ธัมเมหิ องค์ธรรมคือ
สุ
สุข
ขะสหคตจิต
สหคต จิต 63
สุขะ
63
สหคตจิตเท่าไหร่คะ
คตจิต 63
63
63 เจ
เจ
46
46 เว้น
เว
เวทนาประกอบกับ
เว
เวทนาได้
ทนา
สุขเวทนา
สุขเวทนา
อ๋อต้องใส่ด้วย
สุขเวทนาได้63นะ63นะ อุเบก
อุเบกขาสห
อุเบกขาสห
คต
คะ
เตหิ
เตหิธัมเมหิ
เตหิธัมเมหิ
องค์ธรรมคือ
อุเบกขาสหคตจิต55
อุเบกขาเวทนา
อุเบกขาสหคตจิต
55
55 เจสิก
46
เว้น
เว้น
เว ถ้าไม่มีตัวเว้นมันจะเอาที่ไหนมาประกอบ มีไหม
ไม่
ไม่มีนะองค์ธรรมเป็นจิตเจ ประกอบกับ
อุเบกขา
อุเบกขาเวทนา
เวทนา
อุเบกขาเวทนาได้
ได้
เวทนามีแค่2ตัวเท่านั้นนะหรือไม่อาทุกข์ เขาไม่ออกหรอกอาทุกขมาทุกอาทุกข์ก็จะไปออกในยะเจ็ด
อทุกขมะ ธรรมะ
อ่ะเตธรรมา ปรมาสะ
ปรามาเส
ปรมาเสหิ
ปรามา
ธัมเมหิ
ปรามา
กับปรมาสะปรมัตเถหิ ทำตัวเดียวกันนะ
ปรามาสะ
ปรมาสะ
ปรมัต
ปรมัตเถ
ปรมัต
หิ
ถิ
เถหิธัมเมหิองค์ธรรมตัวเดียวกันคือ
ธัมเมหิ ทิฏฐิ
ทิฏฐิเจ
ทิฏฐิเจ
ทิฏฐิเจทิฏฐิเจที่ใน
ทิสัมสี่
ทิสัมสี่
ที่สาม
ที่สามสี่ ทิฏฐิคตะ
สัมปยุตตจิตสี่
สัมป ยุตตะ จิตสี่เจสิก
เจ 20
20เว้น
เว้น
เว้นทิฏฐิ
ทิฏฐิ
ทิฏฐิได้ เมื่อกี้องค์ธรรมเป็นทิฏฐิ34เจสิก
20
20
20เว้นทิฏฐิก็ประกอบกับ
ทิฏฐิเจ
ทีนี้องค์ธรรมเป็นทิฏฐิ
ทิฏฐิ เจ
ประกอบกับทิฏฐิคตะสัมปยุตจิต 4 เจสิก
คตสัมปยุตตจิตสี่เจ 20 เว้นทิฏฐิ
20 เว้นทิฏฐิเขาทะแยงมุมกันอยู่นะสองตัวเนี้ย
ได้
ใครอีกอะ โยคะโยคะสาม โยคะโยคะ
โยคะโยคะ ที่
โอ้ดีกว่า
ที่ขับแบบ
โยคะ
สัมปยุต
ป ยุต เตหิ
เตหิธัมเม
ธัมเมหิ
หิ
องค์ธรรมคือ
โลภะแปด
โล
อ่ะไม่ใช่เหรอ ปะ
โล
โลทิโม
ทิ
นี่มัน
โม
โยคะองค์ธรรมสาม
ที่ใน
ที่ใน
โลภะแปด
เยธัมมา
โยคะองค์ธรรมสาม
ที่ในไหนคะ
ที่ใน
โลภะ
โลภะแปด
โลภะมูล
แป
จิต
ดแปด
8เจสิ
เจ 19
19
19เว้น
เว้น
โย
อา
โยคะองค์ธรรมสาม
โยคะองค์ธรรมสาม ได้ไหม
ได้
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 คันธะสัมปยุตเต
คันธะ
คันธะ
สัมปยุต
คันธะคันธะสาม
เตหิ
ธัมเมหิ
ธัมเมหิองค์ธรรมคือ
โลภะทิฏฐิ
โลทิ
โลทิโท
โทไม่มา
ไม่มาโลภะ
โลทิโลทิ
โลทิ
ที่ใน
ทิฏฐิสามสี่
ทิ สัมสี่
ทิฏฐิค
ทิฏฐิคตะ
สัมปยุตติสี่
สัมปยุต
ตจิตสี่
ตะ จิตสี่เจสิก
19
19เว้น
โลภะทิฏฐิ
เว้นโลกับทิ
โลทิ
ได้
ได้ โทไม่มานะ
โทไม่
โทไม่มาโทไม่มาโทจะมาประกอบกับโลกับ
คันธะเฉยๆว่า
โทสะกับทิฏฐิไม่ได้ โทไม่มา มีใครอีกนะ หมดแล้วมั้ง คันธะแล้วปรมาสะแล้ว โยคะแล้ว
โอคะโอคะ
โย โอคะมันก็เหมือนกัน
ค่ะ
อาสวะโอคะโยคะเหมือนกันเลย
อืม
เนี่ยตรงเนี้ย อาสวะ ก่อนนะ
ค่ะ
อาสวะ อาสวะสัม กับอะไรคะ
โอคะ
โอคะ
โอคะสัม
โอคะ โอคะสัม เหมือนกันเลยเนี่ย อาสวะโอคะโยคะเหมือนกันสามตัว
อืม
คันธะถ้าเป็นอุปาทานน่ะ
เออ
อุปทานเหมือนกับคันธะ
ใช่
อุปา
ปาทานอุปา
ค่ะ
ทาน
ทานสัมปยุต
ทานะ
อุปา
อุปา ทานะ
ทานะ
สัมปยุต
สัมปยุตเหมือนกับคันธะ
ใช่
เหมือนกัน
ทิฏฐิ
องค์ธรรมก็โลทิที่ในที่สัมสี่
ที่ในที่สัมสิ
เยสิ19 โอ้ยแค่นี้ก็ เวียนหัวแล้ว องค์ธรรมอภันตระค่อยคุยกันได้แต่พอพาหิระเป็นไง
มีกิเลส
มึนไม่รู้
กิเลเส
จำ
กิเลสกิเลส
แม่จำยังไงเยอะแยะเลย
ฮะ
แม่จำยังไงเยอะแยะ
อยากจำเหมือนไหม
ไม่
ถ้าอยากจำเหมือนก็
ต้องทำยังไง
ทำไมนะ
ก็เรียนไปเลย2 ปี
อ๋อตกใจ
กิเลเสหิ
ชั้นเดียวเนี่ย2 ปี
จำแน่เลยแหละ
อยากจำเหมือนไม่ใช่เหรอ
อยากจำเหมือนไม่เหรอ
เรียนเป็นยาเลย
อาจารย์
ไม่อยากแล้ว
เขาเรียนปีนึงมันจะเรียน3 ปี
เดี๋ยวให้ใหญ่เลย
ใหญ่ชาว3 ปีเลย
ใหญ่
2 ปี
อกุศลจิต ใช่ไหมกิเลสอะ
กิเลสอกุศลจิต2
เจ 17เว้น
กิเลส10
กิเลส องค์ธรรม10พวกนี้ถามว่าเป็นมโนวินหมดไหม
มโนวิน
มโนวิน
เป็นมโนวินไหมคะ
มโนวิน
เดี๋ยวยกตัวนี้ไปไว้นู่นนะเพราะตรงนี้มันเดี๋ยวจะเป็นพวกเดียวกัน เป็นจิตเจประกอบกับเจเรื่องลบหรอก เหมือนกันเหมือนกัน ปรมา เสหิธัมเมหิ เขียนไปแล้วไม่ต้องลบนะ ปรมาสะ ปรมัต
เถ
เถหิธัมเม
ธัมเม
องค์ธรรมคือ
ทิฏฐิเจ
ทิฏฐิเจเอ้า เขียนท้องฐานก่อนแหละ ทิฏฐิเจ ที่ใน
ที่ในทิฏฐิคต
ที่ในทิฏฐิคตสัมปยุตตจิตสี่
ทิฏฐิคตะ
สัมปยุตตจิตสี่
สัมปยุตตะ
จิต
จิตสี่เจสิ
20
20เว้น
ทิฏฐิ
ทิฏฐิ ได้ มาตรงนี้ก่อน เตธรรมาเตธรรมาในอะไรคะ
ในหนึ่ง
ในหนึ่ง ปิติเจ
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 ทิฏฐิเจ
วิตกเจ
วิตกเจ
วิจารเจ
วิจารเจ เป็นอะไรขันเนี่ย
สังขารขัน
สททไหมสททยกไปเป็นเกหิจิ
ไม่
ยกไหม
ไม่ยก
ทำไมไม่ยกอ่ะ
หาสังอยู่
เป็นในหนึ่ง
สุขเวอุเบกขาเวเป็นอะไรคะ
เว
เว
ธรรม
ธรรม ถ้าเราไม่เกินสติเป็นไงคะโอ้ยไปเป็นสททของเกจิแล้ว สังฆยิตา กับ
อสัง
อสังฆยิตา
ขิตา
มาตามแล้ว
โอตามไม่ได้กลับมา
โอตามอีกแล้ว
ว่าไง
อ้าว สัง ธรรม
เออ
111
อะไรนะ
สททเหลือ
ทำไม
41 17
เจอยัง ถึงแล้ว
อันนี้ 111
ไม่
เวทำธรรม
ไปนั่งรถสาย
41
4 11 17 สี่เหมือนกันไหมเนี่ย
ไม่เหมือน
อันนี้รูป
เวทนา
เว
สัญญา
สัน
วิญญาณ
อันนี้
รูป
รูป
สัน
สัน
สัง
สัง
วินวิน
แต่โออันนี้เท่ากันไหม
ของว่า
อ้าวโอ 10
โอ10
ทำหนึ่ง อันนี้
อ๋อแต่ว่า
โอ 10วิน
วิน
ถามกระเป๋าดิ
ว่า
กระเป๋าถามกระเป๋า
ทำเขาอยู่นี่อ่ะ
ยัง
นี่โอ 10
มานานหนึ่ง
มะนาวแต่ทำลาไปแล้วอ่ะ มะนาหนึ่ง
อาจารย์เขียนเป็น 7
นี่
อันนี้มะนาหนึ่ง
ถามกระเป๋าเลย
อันนี้
กระเป๋าเลย
โอ10
7
ไม่รู้
วินเจ็ด
ถามกระเป๋า
ดูตรงนี้จิตเจ
ไปตรงนี้ใช่
จิตเจนี่เว้นสังขารใช่ไหม
ตรงนี้นะไป
เว้นสังขาร จิตเป็นวิญญาณ
เออไปดูห้อง
มนา มโนวิน เจมีกี่ขันธ์
ก่อนก็ได้เพราะว่าพี่
เว สัน
เออ
สัง ธรรมธรรม
ขันธ์สี่
สรุป
ห้องกลาง
เอาไม่เตเลยอ่ะเจ๊เอ้ย
โอ้
ก็แล้วแต่
ต้องเต
นะ
ก็คงไป
จารย์มายมกเลย
พี่มา
อย่าเดี๋ยวพอไปสอบก็ไม้ยมก
เออก็ไปโหวตเลยเดี๋ยวเจอกันที่โบสถ์
เวลาสอบก็ไม้ยมก
ของเรา
เตทำมา
ขึ้น เออถามกระเป๋าเลย
โลภะ
กระเทเทเวศสามเสนซอยห้า
โลภะโมจิ
อะไรวะอยู่วัดสามพยาแล้วมาไม่รู้ซอยอะไร
8 เจ 19อันนี้ล่ะ
เอ้ย23เราไม่รู้วิ่งทางไหนพี่รู้อะ
ทิฏฐิ
ไม่มีใครรู้
ตะ
เพชรบุรี
สัมปยุตตะ จิตสี่เจ
19
19
อกุศลจิต12
อกุศล จิต12เจ
เจ17
17
เทเวศนั่นแหละแบงค์
ทิฏฐิคตะ
ทิฏฐิ
ชาติ
สัมปยุต
คตะ
ไป
ตจิต
สัมปยุต
แถวนั้น
สี่
ตจิตสี่
ทิฏฐิคตะ
แถวนั้นอะไปแต่ว่าเทเวศก็ไปสาม
สัมปยุตตจิตสี่
เจ
ประโยคแล้ว
สัมปยุตตะ
จิตสี่
สี่
จิตสี่เจ
เจตสิก 20
ไม่รู้
เจ
ถามกระเป๋าดีที่สุดบอกว่าไป
20
วินมนา
มนา
มโนวิน
มโน
มโนวิน
แล้วก็เรียกเทเวศ
อันนี้เว
เวทนาสัญญา
เว สั
สัน
สังขาร
ตะ
สังขาร
ธรรมธรรม
ธรรมธรรม รวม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 
นามขันธ์สี่
สี่ไหม
ถามกระเป๋าแล้วกัน
สี่สี่สี่
ยังอยู่
สี่สองสอง
อันนี้
สังคหิตะ
อืม
สี่สองสอง
422อสัง
สามหนึ่ง 10 16
1 10 16
1 10 16จบแล้วนัยยะ12การบ้าน
10 16
จบแล้ววันนี้จบใน12แล้ว
การบ้าน จบแล้ววันเดียว
จบแล้วเหลือ
อาทิตย์หน้า
ใน 13
13 จบมันมีแค่ไม่กี่ในเอง
ใน13ก็จบ
13อัคคันตระมี16
16
พาหิระก็ ไม่เยอะ
อาทิตย์นี้ของวายนะ
อุปา อิทธิบาท
อิทธิบาท
อุเบกขินทรีย์กับสุขสกตะ
หิน